ก็สวัสดีนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ การ์ตูนใหม่แกะกล่องเลยนะครับของทางค่ายพี่เนทเรานะครับเรื่องเกมชีวิตพิชิตล้านล้านนะครับ ตอนแรกผมตั้งใจจะทำคลิปเรื่องนี้นะครับ ปริศนายมทูตนะครับแต่เห็นช่องของคุณต้อมอ่ะ ซึ่งเขาทำไว้แล้วผมก็ น่าจะมีคนเข้าไปดูเยอะแล้วเนาะของคุณเขาว่าช่องเขาเป็นช่องใหญ่อยู่แล้วเนาะผมก็เลย วันนี้ก็เลยเป็นเรื่องนี้นะครับ ผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมให้ โดยส่วนตัวนะครับผมให้อยู่ที่7เต็ม10นะครับเฉพาะเล่มแรกเล่มเดียวนะครับ เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างไหลลื่นดีนะครับน่าสนใจด้วย เล่มหลังๆเนี่ยน่าจะทวีคูณความสนุกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ผมไป search หาตัว ของผู้แต่งนะครับ เรียวจิชิโร่ อินากากิเนี่ยนะครับผู้เขียนเนื้อเรื่องเนาะ ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นผู้เขียนการ์ตูนดังอย่าง ไอชิว21นะครับผมของค่ายนี้เลยของค่ายเนชั่นนะครับ แล้วก็ด็อกเตอร์สโตนนะครับของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับซึ่งเพิ่งจบไปเองนะก็คือเป็นผลงานชั้นเยี่ยมของอาจารย์เลยนะครับผมแล้วก็ ผู้วาดนะครับผู้วาดเป็นเคยฝากผลงานเรื่อง น้ำตาเพชฌฆาตนะครับของสยามอินเตอร์คอมิกเหมือนกันแล้วก็ เรื่องอะไรอ่ะสุภาพบุรุษทรชนนะครับของสยามเหมือนกันนะครับผม ก็ ทั้งผู้แต่งเรื่องทั้งผู้วาดก็คือ ระดับปรมาจารย์เลยนะครับระดับสุดยอดเลยทีนี้มาดูที่รูปเล่มกันบ้างนะครับรูปเล่มก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับจะเป็นไซส์ใหม่ของทางเนชั่นเลยนะครับซึ่งไม่ค่อยเห็นไซส์นี้เนาะ ที่เห็นก็ก่อนหน้านี้ผมซื้อมาก็จะมีDeath Note นะครับแล้วก็เรื่องใหม่เรื่องนี้นะครับ ไซส์เท่ากันนะครับเดี๋ยวให้มันมาเทียบกับ ไซส์เนชั่นก่อนหน้านี้นะครับคือเนี่ยโบรูโตะนะครับจะเห็นว่า เขาใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ นี่ครับความลึกของมัน คือใหญ่กว่ากันครับซึ่งไอ้ถุงซิปที่ผมใส่ในห้องนี้ทั่วๆไปใส่กับเรื่องนี้ไม่ได้นะครับก็ ต้องไปหาถุงซิปไซส์ใหม่มานะครับไม่ใช่ใส่ไม่ได้ใส่ได้นะครับแต่เอาออกไม่ได้ครับ <laughs> คือใส่ได้ครับ ก็ หน้าปกก็เป็นโทนดำนะครับผม ข้างหลังก็เป็นตัวพระเอกนะครับคู่หูของเขานะครับ มาดูปกในกันบ้างนะครับปกในก็ เป็นออกสีน้ำตาลเงานะครับซึ่งมันจะสะท้อนแสงด้วยนะครับ ปกพับก็ค่อนข้างสวยนะครับผมชอบนะครับผมชอบปกพับเรื่องนี้นะครับ ลายเส้นนะครับลายเส้นไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า อาจารย์ ท่านเขียนหลายเรื่องมากนะครับ มีผลงานฝากไว้หลายเรื่องมากก็สวยนะครับ จะว่าตัวละครค่อนข้างที่จะสมจริงนะครับแล้วก็ผมชอบที่อาจารย์ท่านวาดผู้หญิง ออกมาดีนะครับดีจริงครับสัดส่วนดีมากครับผม ในส่วนของเนื้อเรื่องเล่มนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะผมให้อยู่ที่7 เต็ม 10นะครับมันเป็นช่วงที่แบบกำลังปูบทนะครับแล้วก็ ตัวพระเอกเนี่ย เราจะเห็นว่า อาจารย์ที่เขียนในเรื่องเรื่องนี้เขาจะ ส่วนใหญ่เขาจะเขียนตัวเด่นๆให้เขาเรียกอะไรมีความสามารถในการใช้คนเก่งนะครับไม่ว่าจะเป็น ฮิรุมะในเรื่องไอชิว21นะครับแล้วก็ ตัวเซนคูในเรื่อง Dr. Stone นะครับผมก็จะเป็นคนที่ มีความสามารถในการใช้คนนะครับตัวพระเอกเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาก็จะ เก่งในเรื่องนี้ครับในเรื่องใช้คนในเรื่องวางแผนนะครับผม แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของพี่แกก็คือแกพูดได้หลายภาษานะครับผม แล้วก็ตัวคู่หูของแกนะครับ ก็เป็นคนที่เก่งเรื่อง คอมพิวเตอร์นะครับผมก็คอมพิวเตอร์ไอทีไม่ว่าจะเป็นแฮกเกอร์นะครับเขาก็ค่อนข้างเก่งนะครับผมในเรื่องจะ โฟกัสที่2ตัวนี้แล้วก็มี ตัวละครผู้หญิงอีกตัวหนึ่งนะครับที่ บทค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คิดว่าในเล่มถัดๆไปก็คงจะเยอะเหมือนเดิมนะครับผมก็ เขาเนี่ยพยายามที่จะ หาเงินทุนนะครับในการจัดตั้งบริษัทนะครับเป็นเกมเนี่ยอย่างชื่อเรื่องของเขาเลยครับเกมชีวิตพิชิตล้านล้านนะครับนี่คือเป้าหมายของเรื่องนี้นะครับก็ ใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจหรืออยากจะลองตามอ่านดูหรือชอบแนวนี้นะครับผมว่าไม่ควรพลาดนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ